ขนมแม่ให้แดงน้อยอะ ของแห้งกินเลยลูก กินซะพระคุ้มครองลูกแรงแดงน้อยเอ้ยลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ถ่าย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่อุ้มเองลูกไม่มีใครอุ้มแม่อุ้มเองนะแดงน้อยต้องหายนะถ้าไม่มีใครอุ้มยังไงแม่ก็ต้องอุ้มลูกสามแล้วนะ วันนี้เข็มที่สามแล้วนี่ อีกครึ่งชั่วโมงคลินิกหมอจะปิดแล้วลูก นะลูกเออแม่จับ
ไม่เป็นไรสองทุ่มก็รอได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คิดอยู่ว่า
วันนี้ไปมาสองรอบแล้ว
รอบเนี้ย ไม่ได้แน่ๆหนุนเมื่อกี้
นะอืมอืม
จับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
อืม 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 เนี่ยแม่ตบ ขาหนูหนูจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าหนูเจ็บเห็นไหมอืมนิ่งอ่ะอืม
เอ้า มันหดไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าว
อืม
แดงน้อยแม่ให้เอ้ยอ่ะกินข้าวลูกเอ้ยคิดถึงแม่ป่ะลูกอ่ะกินข้าวลูกแดงน้อยเลย อ่ะกินข้าวเลยกินข้าวกินข้าวลูกเออเดี๋ยวแม่มาเก็บนะคะโอเคแดงน้อยคิดไปนะคะ